ถ้าชอบอะไรที่แบบออกแบบเองได้ แล้วเราก็มีวัตถุที่แบบ ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ลูกค้าอยากจะออกแบบงานสร้อยคอแบบของตัวเองที่เก๋ๆไม่เหมือนกับใคร ลองทำเหมือนพี่ท่านนี้ดูค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ตั้งใจสั่งทำสร้อยคอที่เป็นปล้องแต่ลูกค้าเอ๊ะในใจไหมคะเฮ้ยทำไมปล้องมันไม่เท่ากัน เอ๊ะแล้วมันปล้องมันเยอะเหลือเกิน เอ๊ะทำไมตรงนี้มันมีตรงกลางมาคั่นลูกค้าเขาจะห้อยแบบไหนตอนแรกลูกค้าเขาออกแบบมาให้ห่างช่องไฟเท่านี้นะคะ กี่เซนทำเป็นสิบปล้องนะคะปล้องนี้มีตรงนี้คั่นกลางอย่างนั้นอย่างนี้ ที่สำคัญตอกหมุดให้ด้วยและเป็นปล้องแบบเกลี้ยงขัดมันหรูดูดีเข้มดุดันไม่เกรงใจใครค่ะทำเสร็จออกมาแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้พี่ถ่ายภาพส่งกลับมาให้ดูด้วยน่ารักสุดๆ ลูกค้าน่ารักสร้อยอะเข้มดุดันโอ้โหดูดีมากๆ ใครอยากได้อะไรที่ออกแบบเองได้เหมือนพี่เขาสั่งทำได้เลยนะคะซอมีอะไรพร้อมตอกหมุดแล้วก็เปลี่ยนเชือกอัปเกรดได้ตามที่ลูกค้าชอบปักหมุดทักแชทหาซอมาหาเราที่หน้าร้านก็ได้ร้านเราตั้งอยู่ปทุมธานีหน้าตลาดสดอัยราหลังตลาดไทยคลองสองร้านหยุดให้บริการทุกวันพุธนะจ๊ะอย่าเผลอมาล่ะ